ครับ <coughs> สวัสดีครับ พบกับอากาแซออนทัวร์อีกแล้วนะครับผม วันนี้เย็นๆจะพามาเที่ยว วัดสะเกษแล้วก็ จะพาขึ้นไปดู ภูเขาทองนะครับ อยู่ในกรุงเทพนี่นะครับผมบรรยากาศเย็นๆจะสวยมากเลยครับเนี่ย อันนี้วัดสะเกษอยู่ฝั่งนี้นะครับเนี่ยอยู่ในบริเวณวัดสะเกษนะครับ อันนี้ทางขึ้นภูเขาทองนะครับ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูนะครับ Go เนี่ยทางขึ้นสวยมาก อันนี้จุดบริการนักท่องเที่ยวนะครับ ต่างชาติ 100 บาท คนไทย ฟรีนะครับ คนไทยขึ้นฟรีนะครับขึ้นไปเลยนะครับ ขึ้นไปพร้อมๆกันนะครับผม นี่ครับบริเวณเนี้ย นี่ครับ นี่ครับหนูน้อยกำลังลงมานะ เรากำลังขึ้นไปนะครับ ข้างๆก็เป็นน้ำตกครับ มันมากี่ไม่รู้กี่ชั้นนะครับ <coughs> ข้างบนเนี่ย ตอนนี้บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับกี่โมง ขึ้นมาได้ชั้นหนึ่ง ขึ้นไป ไม่รู้กี่ <coughs> ผมเพิ่งเคยขึ้นครั้งแรกนะครับ มาอยู่กรุงเทพก็นานแล้วนะครับ อยู่กรุงเทพน่าจะประมาณ เกือบ30 ปี เนี่ยรอบๆทางขึ้น บรรยากาศช่วงเย็นจะดีจะมีไฟนะครับ คนไทยขึ้นฟรีนะครับ ต่างชาติ ท่านละ100 บาทนะครับ <coughs> เดี๋ยวถึงจุดแรกนะครับชั้นแรก รู้สึกเหนื่อยแล้วครับ บรรยากาศสวยมากนะครับ อันนี้ชั้นแรกนะครับ ไปกันเลยครับ ข้างบนนี้ชั้นแรกก็จะมี หอระฆังนะครับ ไปนะครับ <coughs> หายใจไม่ทัน ฝนลงเม็ด ปล่อยๆนะครับ เราจะพาขึ้นไปดูบรรยากาศนะครับ เปิด ทุกวันนะครับ 7 โมงถึงทุ่มหนึ่งนะครับ ในชั้นที่2นี่นะครับ ค่อยขึ้นนะครับ <laughs> เหนื่อย ครั้งแรกที่เคยขึ้นนะครับเนี่ย โอ้ โอ้ยวันละกี่ขั้นนะครับ ไม่ได้นับ ไม่ไหวแล้ว โอ้ย จุดพักก่อนนะครับ ดูบรรยากาศกรุงเทพ ช่วงค่ำๆนะครับ ฝนก็กำลังมา ไปต่อครับ จะถึงสุด สูงเหมือนกันนะครับ <laughs> โอ้ ไป <coughs> ก็ถ้ามีใครมีเวลาว่างที่ว่าอยู่อยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวชมได้นะครับ แนะนำ ช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับ มันไม่ร้อนนะครับ บรรยากาศจะดี แล้วก็มีไฟด้วยนะครับ ช่วงเย็นนะครับ เปิดไฟนะ ใกล้ถึงแล้ว อีกนิดนึง โอ้ยยังครับ ยังไม่สุดครับ มีอีกขั้นหนึ่งนะครับ โอ้ย โอ้ย มีขึ้นอีกแล้วตรงนี้ นี่ครับบรรยากาศในกรุงเทพนะครับ เฮ้ย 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 เฮ้ย